ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Happy Heart and Brain พบกันอีกครั้งนะคะกับจอย ในซีรีส์ทักษะจัดการความโกรธ อี พี ที่สาม เราจะมาเขียน ระบายความโกรธ กัน อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเรารู้วิธีจัดการความโกรธอย่างถูกต้อง เราจะเปลี่ยนพลัง จากความโกรธของเราให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลง แทนพลังที่ทำร้ายและทำลายทั้งตนเองผู้อื่น และสังคมรอบข้างค่ะ พร้อมแล้ว มา ดูซีรีส์เขียนปลดปล่อยความโกรธ เราอาจจะเขียนจดหมายที่ไม่เคยส่งเพื่อเคลียร์ความโกรธนะคะ ให้เรามีพื้นที่ส่วนตัวอิสระดีกว่าพื้นที่สาธารณะนะคะ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับปลดปล่อยระบายความรู้สึก ผ่านตัวหนังสือหรือภาพวาดบนกระดาษ ถ้าคุณเคยเห็นคำพูดเขียนด่าที่ฝา ข้างฝาห้องน้ำหรือตามฝา สาธารณะต่างๆแบบเนี้ย ก็คนเขียนคงจะหาพื้นที่ระบายความโกรธ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยต้องแสดงออกมาเป็นแบบนั้น วันนี้เรามีวิธีที่ดีกว่าค่ะ เราจะเขียนจดหมายด้วยการอาจจะเขียนคำหรือเป็นวลีประโยค หรือแสดงด้วยรูปภาพสัญลักษณ์ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกในใจออกมา เพื่อแสดงความโกรธ ความรู้สึก อารมณ์ ความคิด ความต้องการออกมา ซึ่งการได้แสดงอารมณ์ออกมานั้นดีกว่าเยอะเลยนะคะ ในพื้นที่ปลอดภัยอันนี้ บนผืนกระดาษ บนกระดาษของคุณ อนุญาตให้คุณเขียน พูดอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกในใจ เคารพ แล้วก็ให้เกียรติความรู้สึกด้วยการแสดงความรู้สึก ตรงไปตรงมา แล้วก็แสดงความรู้สึกอย่างเสรี คุณไม่ได้ทำให้ใครเสียใจหรือเดือดร้อน คุณทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น และดูแลสุขภาพจิตใจของตนเอง แล้วก็ระหว่างเขียนให้จินตนาการว่าคนนั้นเปิดกว้างรับฟังความรู้สึกของคุณ ด้วยความเข้าใจ อันนี้มีตัวอย่างก็คือมีเด็กน้อยคนหนึ่งที่จอยรู้จัก เรากำลังจะฝึกแล้วก็สอนเขาให้เรียนรู้เรื่องการแสดง อารมณ์อย่างถูกต้อง แล้วก็จะจัดการอารมณ์อย่างไรนะคะเป็นวัยที่เด็กเริ่มเรียนมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์โกรธโมโหไม่พอใจเวลาที่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ มีวันหนึ่งระหว่างเล่นเด็กน้อยก็ทำอะไรผิดพลาดนิดนึง แต่จอยเนี่ย ก็ ไปดุเขาด้วยความโมโห ควรจะจริงๆควรจะพูดด้วย อ่าด้วย ด้วยการไม่ได้โมโห พูดอย่างสุภาพหรือตรงไปตรงมาให้เด็กเข้าใจนะคะ เด็กน้อยก็เลยยิ่งโกรธอีกว่า ทำไมเราไปดุเขาอย่างนั้น ก็เลยมีเวลาพักเบรกกันทั้งคู่ และสิ่งเราเคยสอนเด็กน้อยไว้หลายครั้งแล้วว่าว่าโกรธได้นะครับ แต่ ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายข้าวของ แล้วก็ให้บอกว่าเขาต้องการอะไร เด็กน้อยเป็นคนที่ชอบวาดรูป เขาก็เลยวาดรูปนี้ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ เป็นรูปจระเข้ แล้วก็มีคนอยู่คนหนึ่ง หลังจากนั้นเราได้คุยกันก็ถามว่าภาพนี้หมายความว่ายังไง เขาก็บอกว่า อ๋อ จระเข้ตัวนี้กำลังจะกัด จอย นั่นคือสิ่งที่ เด็กหาวิธีแสดงออก ถึงความโกรธของเขาได้ระบายความโกรธออกมา หรือบางครั้งเขาก็จะชอบทำใช้เสียงเป็นเหมือนทำเป็นเหมือนเสียงไดโนเสาร์ทีเร็กซ์เวลาโกรธแอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาวาดรูปเนี่ย เขาก็จะวาดรูปที่แสดงความโกรธผ่านภาพสัตว์ อาจจะเป็น สิงโตหรือไดโนเสาร์ เขาชอบไดโนเสาร์ แล้วก็ไดโนเสาร์ทุกตัวเขาจะตาแดงลูกวาว แล้วก็มีปากอ้าปากแบบโกรธนั่นคือพื้นที่อิสระที่เราฝึกให้เด็กสามารถแสดงความรู้สึกได้ แล้วเราก็คอยสอนว่า โอเค ผมไม่พอใจโกรธไม่ชอบแบบนี้ ผมต้องการอะไร ให้เขาสื่อสาร ปัจจุบันนี้เริ่มเห็นพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของเด็กน้อย ก็คือเขาจะโกรธแต่ว่าโกรธนิดเดียวแล้วสักพักเขาก็จะมาบอกเราว่าเขาต้องการแบบนี้แบบนี้ได้ไหม ก็คือเราจะบอกเขาว่าให้เรามาคุยกันสื่อสารถึงความต้องการว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็มันจะเป็นประโยชน์กับเด็กรุ่นหลังๆด้วย ถ้าเกิดเราเป็น role model ที่ดีในการแสดงความโกรธแล้วก็ เป็น role model ในการสอนเขาในการแสดงความโกรธแบบ assertive anger หรือว่าโกรธอย่าง เหมาะสม กลับมาเข้าเรื่องของเรานะคะ เริ่มง่ายๆในการเขียนก็คือ หาปากกา กระดาษ ฉันโมโหเพราะว่า นะคะเราก็เขียนไปเลยคุณโมโหเรื่องอะไร เกิดอะไรขึ้นที่ทำให้คุณ เสียใจผิดหวังใครบางคนพูดหรือทำอะไร แล้วก็ละเลงขีดเส้นขีดเขียนจะเขียนแล้วขยำหรือฉีกทิ้งก็ได้ หรือกระหน่ำจิ้มกระดาษจนเป็นรูก็ได้นะคะ หรือจะตัดกระดาษหรือจะโยนก้อนหินทำอะไรก็ได้นะคะเป็นพื้นที่ ในการแสดงความโกรธของคุณออกมา แสดงความรู้สึกออกมา ต่อไปจะเป็นอันนั้นจะเป็นลักษณะของ free form ก็คือเขียนแล้วก็ขยำทิ้ง อันนี้เราจะมาเขียนจดหมายแสดงความรู้สึก ซึ่งจะดีมากเลยกับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ นะคะ ใครบางคนทำให้คุณโกรธเสียใจผิดหวัง ก็เขียนจดหมายถึงคนนั้น ฉันอยากจะแชร์ความรู้สึกนี้ให้คุณรู้ อันที่หนึ่งเราแสดงความรู้สึกโกรธไม่พอใจของคุณออกมา ฉันไม่ชอบเลยที่ จุดๆๆที่เธอพูดอย่างนั้น ฉันหงุดหงิด ที่นะคะ ฉันโกรธที่คุณทำแบบนั้น ฉันรำคาญ จุดๆๆก็ให้คุณเข้าใจว่าอะไรทำไม ที่ทำให้คุณรู้สึกเช่นนั้น รับฟังความรู้สึกของคุณแล้วก็เขียนมันออกมา ถึงคนนั้น ความโกรธมักจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเสียใจในลำดับชั้นต่อมา เป็นเหมือนเป็น layer ลึกๆในใจคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ น้อยใจ ก็แสดงความรู้สึกนั้นของคุณออกมา จะได้ไม่ไปงอน แล้วก็เงียบเมินเฉยนะคะ ต่อไปให้คุณจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ต่อหน้าคนนั้นแหละที่ทำให้คุณโกรธ คุณรู้สึกอย่างไร หากคุณสามารถพูดได้ หากคุณแสดงความรู้สึกได้ตรงไปตรงมาอย่างจริงจังและจริงใจ คุณอยากจะบอกคนนั้นว่าอะไร ในตัวอย่างนี้นะคะ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะ ฉันน่ะเคยช่วยเหลือเธอมาตลอด นี่หรือคือสิ่งที่เธอตอบแทนฉัน ทำไมเธอคิดถึงแต่ตัวเองไม่แคร์คนอื่นเลย บางทีคุณอาจจะรู้สึกพอกันที ฉันไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกับเธอ นะคะ ระบายความรู้สึกความคิด ออกมา จินตนาการว่าคนนั้นรับฟัง เข้าใจ แล้วก็ไม่ตัดสินตัวเอง นะคะ เมื่อคุณปลดปล่อยความโกรธออกไปบ้างแล้ว ระดับความโกรธของคุณจะเริ่มลดลง คุณจะสงบลง ข้อสำคัญระดับความเครียดในร่างกายของคุณก็ลดลง คุณจะมีพื้นที่ให้กับสิ่งดีๆด้านบวก ความรู้สึกดีๆ ให้คุณใช้เวลาสักครู่ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไร เพราะว่าความโกรธมักจะเกิดขึ้นจากความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ให้คุณเขียนสิ่งที่คุณคาดหวังหรือต้องการ หรือสิ่งที่คุณอยากจะได้ยินจากคนนั้น อยากจะให้คนนั้นทำ แต่เขาไม่ได้ทำ คุณก็เลยอยากยิ่งรู้สึกโกรธ หงุดหงิด รำคาญ บางทีคุณอาจจะอยากให้คนนั้น พูดคำเดียวสั้นๆ แต่มีความหมาย ฉันขอโทษนะ ที่ทำแบบนั้น ฉันขอโทษนะ ที่พูดแบบนั้น นะคะ ให้คุณเขียนไป ขั้นต่อมาให้คุณแสดงความรู้สึกอื่นๆ หลายครั้งในความโกรธคุณอาจจะรู้สึกเสียใจผิดหวังกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ทำไปหรือพูดไปหรือสิ่งที่ไม่ได้ทำ ให้คุณบรรยายความรู้สึกของคุณไว้เลย ฉันเสียใจ ที่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันผิดหวัง ที่คุณ ไม่มาตามนัด ที่คุณไม่โทรกลับฉัน อะไรทำนองนี้ เขียนไปให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่คุณรับรู้แสดงออกแล้วก็ปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ออกไป จะช่วยให้ระดับความเครียดของคุณลดลง ลดระดับความรุนแรงของคุณ คุณจะมีพื้นที่ให้ความรู้สึกดีๆ หรือมุมมองใหม่กับคนนั้นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของคุณก็ได้ ขั้นตอนที่สี่ แสดงความรู้สึกดีๆของคุณออกมา คุณอาจจะหลังจากที่คุณสงบลงแล้ว คุณอาจจะเริ่ม อืม มีมุมมองใหม่ เริ่มเข้าใจเขา เริ่มรู้สึกอยากจะให้อภัย เริ่มรู้สึก อืม เขาก็มีสิ่งดีๆ เลยอยากจะขอบใจเขา แสดงความรู้สึกขอบใจหรือซาบซึ้งออกมาได้บ้าง จากที่อาจจะเข้าใจกันผิด หลังจาก ที่ ได้แสดงความรู้สึกออกไป เห็นไหมคะว่า คุณอาจจะมองเห็นทางออกที่ชัดเจนขึ้น หลังจากที่คุณสบายใจขึ้นสงบลง จริงๆแล้วความโกรธนั้นมีพลังงานมากมาย เวลาโกรธคุณจะได้รู้สึกได้ หน้าแรง หน้าแดง หัวใจเต้นเร็ว มือนี่พร้อมจะกำนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานอันนี้ถ้าเราเอามาเป็นพลังงาน พลังงานบวก ก็จะสามารถกระตุ้นให้เราลงมือทำอะไรดีๆได้ บางทีความโกรธของคุณอาจจะบอกให้คุณรู้ถึงความต้องการ ความปรารถนา passion ของคุณ แล้วก็ใช้พลังงานบวกนั้นเพื่อเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพื่อตัดสินที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่าง อันนี้ เมื่อเดือนที่แล้วได้มีโอกาสจัดการความโกรธของตัวเองที่ไม่เคยรู้เลย ที่ไม่เคยได้รับ การอนุญาตให้แสดง ไม่เคยได้รับอนุญาตให้รู้สึกนะคะ หลังจากที่คุยกันแล้วเป็นความโกรธตั้งแต่วัยเด็ก มากเลย นะคะ พี่เขาก็ อธิษฐานอวยพร ให้ แนวแนวนี้ก็เลยอยากจะแชร์ God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. ก็คือขอให้พระเจ้าประทานพรให้ลูกมีความสงบเพื่อยอมรับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ และความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ลูกเปลี่ยนแปลงได้ และสติปัญญาในการแยกแยะว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ มาร์ติน ลูเทอร์คิงเป็นอีกคนหนึ่งที่นำความโกรธจากสิ่งที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้องมาเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลง เพื่อสิ่งที่ดีขึ้น นะคะ แล้วก็ความโกรธของคุณเป็น เรื่องดีแล้วก็เป็นสิ่งปกติที่ พยายามจะสื่อสารให้รู้ว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นมีอะไรที่ คุณต้องการแต่ไม่ได้รับการตอบสนองนะคะ ขอให้คุณ เรียนรู้ที่จะ รู้ว่าอะไรที่คุณทำได้ อะไรที่คุณทำไม่ได้ และคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะเลือกที่จะตอบสนองต่อความโกรธอย่างไรอย่างถูกวิธี มาพบกับ ซีรีส์ทักษะจัดการความโกรธนะคะ เพื่อลดปัญหาความสัมพันธ์ ลดความก้าวร้าวรุนแรง แล้วก็สร้างวัฒนธรรมใหม่ เริ่มต้นที่เริ่มต้นที่ตัวคุณ แล้วพบกันอีกครั้ง